ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ วันนี้ผมภัทร จึงกานต์กุลจะมาอธิบายเพื่อนๆฟังถึงสถานการณ์เศรษฐกิจญี่ปุ่นล่าสุด ที่ทำไมค่าเงินเยนถึงอ่อนเอาอ่อนเอา บวกลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์และทำให้หลายคนเนี่ย happy มากนะครับ เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วค่าเงินบาทของเราก็แลกเงินเยนได้เยอะกว่าแต่ก่อน เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากการที่ต้องบอกเลยว่าญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ โดยเฉพาะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม แล้วก็ กฎกติกาต่างๆในระเบียบสังคมญี่ปุ่นก็ถูกอเมริกาเป็นผู้เขียน แล้วก็เป็นผู้ control เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของ เอ่อช่วงที่ญี่ปุ่นเศรษฐกิจเติบโตเนี่ยญี่ปุ่นก็เก็บความมั่งคั่งของตัวเองอยู่ในรูปของพันธบัตรสหรัฐ ก็คือทุนสำรองของประเทศเนี่ยอยู่ในรูปการถือเป็นพันธบัตรสหรัฐเยอะมาก ญี่ปุ่นเป็นเจ้าหนี้ของพันธบัตรสหรัฐอันดับสองหรือสามของโลกผมไม่แน่ใจใกล้เคียงกับจีนเลยทีเดียวนะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอนะครับ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจญี่ปุ่นอยู่ได้ด้วยการเข้าไปอุ้มของรัฐบาล ไปดูให้ดีนะครับ บริษัทในตลาดหุ้นทั้งหลายเนี่ยมีรัฐบาลเป็นเจ้าของเป็นรัฐวิสาหกิจเยอะมากนะครับ เพราะว่า เวลาเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจทีไรหรือว่าช่วงที่เป็นช่วง ทศวรรษที่หายไปของญี่ปุ่นเนี่ย รัฐบาลต้องเข้าไปอุ้มโดยการใช้การขาดดุลงบประมาณก็คือการก่อหนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้หนี้สาธารณะของญี่ปุ่นเนี่ยสูงมากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี เป็นหนึ่งในประเทศที่หนี้สาธารณะสูงมาก ดังนั้นญี่ปุ่นเลยจำเป็นต้องคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำไว้เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดขึ้นสูงขึ้นไป ศูนย์จุดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นไปทีไรเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยของหนี้สาธารณะเดิมที่มีอยู่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ญี่ปุ่นไม่เจอไม่อยากเจอภาระดอกเบี้ยแบบนั้นนะครับ ก็เลยไม่อยากขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วเกินไป ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ต้องบอกแบบนี้นะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันในขณะที่ ประเทศ สกุลหลักของโลกอย่างดอลลาร์ก็คือสหรัฐเนี่ยนำร่องขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว เพราะจำเป็นต้องไปแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ซึ่งเอาจริงๆมันแก้คนละต้นเหตุกันนะครับ อย่างที่บอกเงินเสื่อมค่ารอบนี้มันเกิดจากการที่ปริมาณเงินในระบบเยอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อชะลอด้านเศรษฐกิจ ความต้องการบริโภคแต่อย่างใด แต่ anyway ช่างมันจะบอกแค่ว่า ดังนั้นเมื่อ ฝั่งสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทำให้เม็ดเงินไหลเข้าหาดอลลาร์ เงิน currency ท้องถิ่นต่างๆทั่วโลกซึ่งรวมถึงไทยด้วยเนี่ยมันก็เลยอ่อนค่าลง ญี่ปุ่นเองก็หนีไม่พ้นปัญหานี้นะครับ เมื่อคนแห่เทขายเงินเยน เพื่อจะกลับไปถือดอลลาร์ เพื่อจะเอากลับไปฝากไว้ที่ต้นทางคือสหรัฐ แม้จะในบางมิติมันเรียกการถูกดูดเงินดอลลาร์ออกจากระบบก็ตาม มันก็เลยทำให้ค่าเงินเยนอ่อนลง และก็เลยทำให้ แบงก์ชาติญี่ปุ่นจำเป็นต้องเข้ามาปกป้องค่าเงินเยน ด้วยการเทขายพันธบัตรสหรัฐที่ตัวเองถืออยู่ ซึ่งเป็นพันธบัตรล็อตเก่าที่ผลตอบแทนหน้าตั๋วหรืออัตราดอกเบี้ยที่ให้ยิวมันเนี่ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรุ่นหลังๆที่กำลังต้องออกมาในยุคดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามูลค่าหน้าตั๋วของพันธบัตรญี่ปุ่น ก็พันธบัตรสหรัฐของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ แล้วยังต้องเอามาขายเพื่อจะมาปกป้องค่าเงินเยนอีก ดังนั้น ญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็กำลังเจอปัญหาเหมือนกับหลายๆประเทศที่ต้องปกป้องค่าเงินของตัวเองจากกรณีที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้เพื่อหวังจะหยุดยั้งปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากการเสื่อมค่าที่เกิดจากปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบโลกมันเยอะจนเกินไปเพราะมันพิมพ์ออกมาโดยไม่มีอะไรหนุนหลังนั่นเองผมพูดเรื่องนี้มาตลอดและย้ำสาเหตุที่แท้จริงมาตลอดว่าถ้าตราบใดที่โลกนี้ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจยังแก้ปัญหาไม่ถูกจุดยังซื้อเวลาเตะถ่วงไปเรื่อยๆปัญหานี้จะไม่มีวันถูกแก้ไขและเราจะเห็นอาการของมันหนักขึ้นนะครับนั่นคือสาเหตุเช่นกันที่ทำไมถึงอธิบายว่าเพื่อแก้ปัญหานี้ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นจำเป็นต้องเร่งเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มปริมาณความต้องการเงินเยนให้กลับมาใกล้เคียงกับก่อนช่วงโควิด เพื่ออย่างน้อยจะได้ลดปัญหาเรื่องของการที่เงินเยนอ่อนค่าหนักจนเกินไปพอเห็นภาพการเชื่อมโยงไหมครับเพราะแต่เดิมเงินเยนเนี่ย มีเสถียรภาพมากเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศอุตสาหกรรมประเทศเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกหลังๆแพ้จีนไปในหลายๆสินค้าอุตสาหกรรมแล้วพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นลดความยิ่งใหญ่ในตลาดโลกไปเยอะมากโดนจีนขึ้นมาแซงดังนั้นทุนสำรองความมั่งคั่งของญี่ปุ่นในช่วงหลังหวังจากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากและนี่ก็จะเป็นพระเอกที่จะเอามาช่วยกู้วิกฤตเศรษฐกิจได้เรื่องการท่องเที่ยวญี่ปุ่นดังนั้นใครไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ท่องไว้ในใจว่าก็มีส่วนในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นและทำให้ค่าเงินเยนเขาไม่อ่อนค่าจนเกินไปด้วยแต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวทั้งทีเนี่ยระวังเรื่องของเอ่อเงินในกระเป๋าใช้ให้มันเรียกว่าพอเหมาะพอสมกับกับสภาพเศรษฐกิจของเราในปัจจุบันกับสถานการณ์โลกด้วยนะครับฟังไว้ไม่ต้องเชื่อด้วยความรักและหวังดีผมภัทร จึงกานต์กุลเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พูดมาจากในรถบ๊ายบายสวัสดีครับ